เอ้า Oh my god. Hello ladies and gentlemen. <laughs> และนี่ก็เป็นครั้งที่สองนะคะที่เราเล่นเกม Contexto เราไม่สามารถแชร์ให้ทุกคนดูด้วยได้นะคะ เพราะว่าฉันไม่ได้อัดหน้าจอ เธออะไรเหรอ เพราะงั้นเรามาเล่นเกมนี่เห็นไหมทายไปแค่ สี่สิบหก ครั้งเอง ใช้คำใบ้แค่หนึ่งครั้ง แล้วฉันก็ชนะด้วยคำว่า fight ซึ่งคำที่แบบเป็น context ในคราวนี้นะคะ เธอแกยกมาทั้งกองทัพทหารเพื่อคำว่า fight คำเดียว แกสามารถใช้ sibling พี่น้อง งั้นเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเล่นอีกเกมดีกว่า Connect Letroso เมื่อวานอันไหนอ่ะ อ๋อ อันนี้เคยเห็นมันมีคนเล่นแต่มันเป็นภาษาไทยอ่ะ มันมีภาษาไทยด้วยไหม เอออาจจะคนละเว็บกัน วิธีเล่นนะคะ ให้หาคำ secret มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ตัวอักษร ถ้าเป็นสีเขียวก็คือเรียงลำดับถูกต้อง แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน ตัว M มีอยู่ในคำนั้นก็คือที่เป็นสี เป็นตัวอักษรที่มีอยู่ในคำ secret แต่ถ้าเป็นสีเขียวที่มันอยู่ติดกัน ก็คือในคำ secret มันจะไม่เรียงกัน สีเหลืองก็คือเป็นคำที่มีในคำ secret แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ตรงตำแหน่งนี้ อักษรสีเขียว M P L อยู่ในคำเดียวกัน The word starts with A I and end with E อ่า เธอมันเป็นสี แล้วก็มันมีเชื่อมกันอยู่ เหมือนท่านี้ P E มันไม่เชื่อมใช่ไหม แสดงว่ามีในคำศัพท์ แต่ว่าไม่ได้เรียงแบบนี้ คือไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน แต่ถ้ามันเชื่อมกัน แสดงว่ามันเป็นคำที่คือแบบมันเรียงถูกต้องแล้ว ถ้าเป็นโค้งใช่ไหม นี่ ถ้าเป็นโค้งแบบนี้ คือคำเริ่มต้น อันนี้คือตัวลงท้าย โอเค แล้วมัน อ๋อ สิบตัวอักษรใช่ไหม <laughs> แล้วคำที่มีสิบตัวอักษร สอง สี่ หก แปด เก้า umbrellas ไม่ใช่ คำอะไรมีสิบตัวอักษร ยากกว่าการหาคำศัพท์ก็คือหาคำที่มีสิบตัวอักษร หรือว่ามันไม่จำเป็นต้องสิบตัวอักษร โอเค อืม politician มี T มี A คำที่มี T มี A ก็คืออาจจะเป็น อันนี้มันยากอ่ะ คือมันต้องเป็นคำที่มีสิบพยางค์ เอ้ยไม่ใช่สิบตัวอักษร tarantula สองสี่หกแปดเก้า มีแค่เก้าเอง เอ้า ไม่ ไม่ต้องสิบคำก็ได้เหรอ tattoo อ่า คือได้ถึงสิบตัวอักษร tat thumb ไม่ มันติดกัน เออ โอเค อืม state status อู้ เธอ stay status stat statue statues เขียนยังไง ฉันบอกเลยว่าฉันสะกดคำไม่เป็น statue เขียน s statue statue um st state statue อย่างนี้เหรอ Oh my god guys
That's it?
สี่ครั้ง แล้วก็ได้แล้ว
อ่าไม่ได้แค่เกมละครั้ง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ ไม่ได้ดู ไม่รู้ได้ไหมอ่า Contexto Contexto ไม่น่าจะได้แล้ว ใช่มันเจ็บใจอืมอีกเกมหนึ่ง
Conexo ยาก อันนี้ยาก เมื่อวานเล่นแล้ว มันต้องจับคู่สี่คำที่แบบมีความเหมือนกัน จับกลุ่ม ยาก um Elijah Amber Orlando Effort Thai Grind Mosquito Dinosaur มันจะมีคำที่เราไม่รู้ความหมาย
Lemonade, Concrete, Eagle, Theme Park, Orlando, Effort, Tile, Carpet, Labor, Amber, Elijah, Young, Dinosaur, Mosquito.
ไม่ใช่ แล้วก็เป็นแบบชื่อคนอะไร เอ่อหรือว่า dinosaur mosquito tile concrete tile toil amber
Carpet, laminate อ๋อ Type of flooring, laminate, concrete, tile, carpet. ทีนี้อัน toy นี่ฉัน toil <laughs> คิดว่าอาจจะเป็นสีหรือเปล่า Amber เดี๋ยวขอ search ไม่ไม่เอา Toil toil คือ hard work, especially work that makes you feel physically tired. งานใช้แรงงานนั่นเอง โอเค Toil, labor, effort, grind. อันนี้คือขี้โกงหรือเปล่าแบบนี้ หาความหมายของคำศัพท์ แต่มันก็ถือว่าจริงหรือเปล่า อย่างน้อยฉันก็ขอรู้คำศัพท์ หมายถึงว่าแบบขอรู้ความหมายหน่อยเถอะ ฉันไม่สามารถทายโดยที่ไม่รู้ความหมายได้ อีกสอง อืม wiggle wiggle คืออะไรอะ wiggle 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 ไม่มีความหมายด้วย ชื่อเหรอ ชื่อเฉพาะ Elijah Wiggle Amber Orlando Ian น่าจะเอียน อ๋อ ไม่ใช่ หรือว่า เดี๋ยวนะ Orlando มี theme park มี dinosaur and Wiggle no เอียนชื่อคน Orlando Amber Elijah Wiggle ชื่อเฉพาะใช่ไหม Actors in the cast of Lord of the Rings. Oh my god. I'm so sorry, I'm not a fan. สี่อันที่เหลือ เรามาทายว่าเกี่ยวกับอะไรดีกว่า Amber Amber นี่เราคิดว่ามันเป็นสีแบบสีแดง ใช่ไหม ไม่ใช่ Theme Park Amber Dinosaur Mosquito Ancient อืมพิพิธภัณฑ์ สัตว์โบราณอะไรเงี้ย แบบบรรพชีวิทยา Paleontologist Um, dinosaur featured in Jurassic Park. You got it in twelve guesses.
I am the one, the way your son.
เฮ้ย วันนี้ง่ายเกมจบภายใน หนึ่งชั่วโมงทั้ง สาม เกม อะไรเมื่อกี้ Contexto ก็จบภายใน สี่สิบหก ทายไป สี่สิบหก ครั้ง เอ่อ Letroso ทายไป สี่ ครั้ง อันนี้ Conexto ทายไป สิบสอง ครั้ง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู <laughs> ว่าพรุ่งนี้จะสามารถจบเกมได้ รวดเร็วแบบนี้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เจอกัน บ๊ายบาย